สำหรับสี Navy Blue จะดูเงาๆกว่านะครับ ถ้าสี Red Green ก็จะออกดูเป็นเหมือนสีแบบด้านก็จะดูคล้ายๆสีด้านนะครับแต่มันก็ดูเงานะมันดูลื่นๆแบบด้านๆนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับกับ realme C17 ตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคา 4,999 บาทนะครับมาดูที่ลักษณะของตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับกล่องสีเหลือง มาดูที่ด้านหลังของกล่องนะครับก็จะมีแจ้งสเปคคร่าวๆก็คือหน้าจอรองรับ 90 เฮิรตซ์นะครับแบต 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์กล้อง 13 ล้านนะครับจะมีกล้องอยู่ 4 ตัวมีเลนส์ Ultra Wide ด้วย แล้วก็ CPU ที่ใช้จะเป็นของ Snapdragon 460 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สีที่วางจำหน่ายจะมีอยู่ทั้งหมด 2 สีนะครับก็คือสี Navy Blue แล้วก็สี Red Green นะครับรุ่นที่ณเดชน์ได้มานะครับก็จะเป็นรุ่น RAM 4 GB ROM 64 GB และในส่วนนี้ก็จะเป็นคลื่นสัญญาณที่รองรับนะครับที่สำคัญนะครับก็คือเครื่องศูนย์ไทยก็จะมีตาครุฑของกสทช.นะครับเพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย ลักษณะของตัวกล่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเรามาแกะกล่องกันเลย โอเคแกะกล่องมาแล้วนะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเข็มจิ้มซิม มีเคสมาให้ด้วยนะ สีที่ณเดชน์แกะจะเป็นสี Navy Blue นะครับเคสที่ได้มาก็จะเป็นสีดำเป็นดำเทาๆนะครับ และนี่ก็คือ Quick Guide นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ Information Guide นะครับก็จะมีแนะนำต่างๆนะครับอย่างเช่นข้อควรระวังสำหรับการใช้งานแบตเตอรี่ถ้าใครมีก็อย่าลืมไปเปิดอ่านกันนะครับส่วนใบรับประกันก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ เดี๋ยวตัวเครื่องเรามาดูกันอีกทีนะครับมาดูข้างในกล่องกันให้ครบก่อน สายชาร์จจะเป็นแบบ Type C นะครับ และนี่ก็คืออะแดปเตอร์ที่แถมมาในกล่องนะครับตัวใหญ่พอสมควรเลยนะ ตัวนี้จะรองรับ 9 โวลต์ 2 แอมป์หรือ 18 วัตต์นะครับ ข้อดีของอะแดปเตอร์ของ Realme ก็คือเป็นหัวแบบแบนซึ่งเหมาะกับทางบ้านเรามากเลยนะครับเพราะว่าเวลาเสียบปลั๊กมันก็จะได้แน่นๆเนาะ สำหรับในกล่องก็จะมีอุปกรณ์อยู่เท่านี้นะครับจะไม่มีหูฟังแถมมานะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ แกะเครื่องออกมาแล้วนะครับ และนี่ก็คือสี Navy Blue สวยงามเลยเนาะ สำหรับด้านข้างก็จะมีพิมพ์ลายคำว่า Realme นะครับ โอ้สีนี้สวยงามพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบสีกันนะครับนี่และนี่ก็คือสี Navy Blue สำหรับสี Navy Blue จะดูเงาๆกว่านะครับ ถ้าสีเลกินก็จะออกดูเป็นเหมือนสีแบบด้านก็จะดูคล้ายๆสีด้านนะครับแต่มันก็ดูเงานะมันดูลื่นๆแบบด้านๆนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบใส่เคสดูเลยนะครับพอใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เวลาจับก็รู้สึกกระชับมือเหมือนกันนะครับอย่างที่ณเดชเคยบอกหลายครั้งนะครับว่าถ้าด้านหลังของตัวเครื่องนะครับมันโค้ง แบบนี้ เวลาเราจับนะครับมันก็จะเข้ามือ มาดูกันต่อที่ด้านขวานะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับที่ด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะมีถาดใส่ซิม ตัวนี้จะเป็นถาดใส่ซิมแบบ3ช่องนะครับก็คือสามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้2ซิมแล้วก็ใส่ memory card ได้1อันสำหรับ memory card ความจุสูงสุดที่ใช้งานได้ก็คือ256กิกนะครับ ที่ด้านบนของตัวเครื่องจะไม่มีไมค์ตัดเสียงนะครับ ที่ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีช่องลำโพงช่องเสียบสายชาร์จช่องไมค์แล้วก็ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 นะครับแล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงสนทนานะครับ สำหรับหน้าจอก็จะมีติดฟิล์มกันรอยมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ กล้องหน้าจะเป็นแบบ In Display Selfie ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านนะครับ สำหรับกล้องหลังจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของไฟแฟลชนะครับกล้องหลักจะอยู่ที่ตรงกลางตรงนี้นะครับความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลส่วนตรงนี้จะเป็นเลนส์มุมกว้าง Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล มาดูที่ด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของเลนส์ macro นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลนส์ขาวดำนะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเหมือนกันจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของการสแกนนิ้วนะครับ สำหรับตัวเครื่องคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เปิดเครื่องมานะครับก็จะมีภาษาให้เลือกนะครับเริ่มต้นมาเมื่อกี้เริ่มต้นมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราก็เลือกเป็นภาษาไทยได้เลย เพราะว่าเครื่องไทยนะครับยังไงก็มีภาษาไทยอยู่แล้วเนาะกดเลือกภาษาไทย กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกภูมิภาคก็คือประเทศเราก็เลือกเป็นประเทศไทย Wi-Fi ตัวนี้จะรองรับอยู่ 2 คลื่นนะครับก็คือคลื่น 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับแล้วก็คลื่น 5 กิกะเฮิรตซ์ ตัวที่เป็นสัญญาณ Wi-Fi 5 กิกะเฮิรตซ์นะครับก็จะมีโลโก้อยู่ โอเคตอนนี้เปิดเครื่องมาแล้วนะครับก็จะเข้ามาหน้าตาเป็นแบบนี้ มี Facebook มี Messenger มี Lazada มี TikTok มี VTV ให้ <laughs> เกี่ยวกับโทรศัพท์ Realme C17 เวอร์ชัน UI Realme เวอร์ชัน1 นะครับ Android 10 CPU Qualcomm Snapdragon 460 RAM 4 GB พื้นที่ 64 GB นะครับ สามารถใช้งานได้อีก 49.8 GB ก็เหลือเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับ ROM 64 GB นะครับ ตัวนี้จะสามารถเปิดโหมดกลางคืนได้นะครับ หรือ Dark Mode ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราใช้ Dark Mode ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันจะได้เห็นชัดๆเนาะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะครับ ส่วนเรื่องการใช้งานก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ แตะ เดี๋ยวดูนะครับ ถือว่าสแกนลายนิ้วมือได้เร็วเหมือนกันนะครับ โอเค ติดแล้วเห็นไหม ปิดใหม่นะครับ แล้วก็กด ถือว่าโอเคนะ โอเค 1 2 3 กด <laughs> เดี๋ยวทดสอบหลับตานะครับ ไม่ติดนะ แต่ถ้าลืมตา เอาใหม่ โอเค ลืมตาติด อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้ว่าปลดล็อกเฉพาะเมื่อลืมตาเท่านั้น เห็นไหม <laughs> ตอนหลับตามันก็ไม่เปิดล็อก อันนี้ป้องกันตอนไหน ตอนที่เรานอน แล้วมีคนเอามือถือมาสแกนหน้าเราใช่ไหม <laughs> ต้องป้องกันขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ไหม ปุ่มการนำทาง ดูนะครับ เราสามารถสลับปุ่มซ้ายขวาได้ หรือถ้าเราไม่ต้องการปุ่มนะครับ หมายความว่าในส่วนนี้นะ ถ้าเราไม่ต้องการปุ่มเราสามารถเอาออกได้นะครับ ให้เราเลือกที่ลักษณะท่าทางการลากนิ้วทั้งสองด้าน ปุ่มก็จะหายไปนะครับ แล้วเราก็จะใช้ท่าทางก็คือใช้นิ้วในการเลื่อนขึ้น มาดูกันต่อเลยนะครับ ลูกบอลช่วยเหลือ กดเปิด มันก็จะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมา เห็นไหม เราสามารถใช้ลูกบอลตัวนี้แทนปุ่มได้นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งค่าอะไรบ้าง ก็คือแตะแตะสองครั้งหรือแตะค้างนะครับ มันก็จะมีบอกตามนี้ มาดูในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับ ตัวที่ณเดเอามา test จะเป็นเวอร์ชัน 8.4.1 นะครับ คะแนนที่ test ได้อยู่ที่ประมาณ 140,000 คะแนน CPU จะอยู่ที่ประมาณ 56,000 รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับ คะแนน GPU อยู่ที่ 21,000 คะแนนเมมอยู่ที่ 38,000 แล้วก็ UX คะแนนอยู่ที่ 25,000 นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของมัลติทัชกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้จะรองรับทัช 10 จุดนะครับ มันมีปัญหา 3 นิ้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาปิดในส่วนนี้ก่อน วิธีการปิดนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้บนหัวนี้ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเคยสอนไปแล้ว โอเค หลังจากที่เราเข้ามาตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเทสอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหม ไม่ค้างละ ได้ 10 จุดนะครับ ทัชดีนะ เหมือนตัวนี้จะทัชดีขึ้นนะครับ ดูสิ แต่ทัชติดหรือไม่ติดเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้นะ ทัชดีขึ้นนะสำหรับ Realme ตัวนี้นะครับ realme C17 และนี่ก็ประมาณคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่อง realme C17 แล้วก็เดี๋ยวขอณเดชน์ไปทดสอบการใช้งานของเครื่องรุ่นนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังว่าไปเจออะไรมาบ้าง แล้วก็เครื่องนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามยังไงก็อยากให้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ